เป็นแค่สาวโรงงานนะครับอดีตเป็นสาวโรงงานนะครับแต่ด้วยเครื่องมือ Amway นะครับและด้วยการมีวินัยโดยการใช้ planner แบบที่ท่านกำลังจะมาแบ่งปันให้เราฟังนะครับสามารถทำให้ท่านนะครับทุกวันนี้นะครับไปเที่ยวกับ Amway ได้มากถึงมาแล้ว2ประเทศนะครับ นะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราอวย upline เต็มที่แล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับนักธุรกิจ Amway ระดับไพลินนะครับคุณเปลียวมันธุระครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> ก็โอ้โห นะคะ ชื่อเปียวมันธุระนะคะ สุดยอดมากเลยนะคะทีมดิจิตอลนะคะเมื่อกี้โอ้ฟังแล้วสนุกสนานมากเลยนะคะโอ้โห ทีมวัยรุ่น ฮอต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 มากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะได้เรียนรู้เยอะมากๆเลยนะคะวันนี้ค่ะเปียวก็จะได้มา คุยนะคะในเรื่องการใช้ planner การใช้ planner ต่างๆเนาะการทำธุรกิจก็ต้องมีการใช้ planner share screen แป๊บหนึ่งนะคะ เจอแล้วเนาะเห็นแล้วนะบูน
เห็นแล้วครับ
ขึ้นแล้วโอ้โหเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้โหเมื่อกี้ฟังอุ้มอิมกับวิว <laughs> ฮอตมากเลย <laughs> นะ อ่ะเริ่มต้นเลยนะคะการใช้ planner วันนี้คือการทำธุรกิจ Amway นะคะเราต้องมีการใช้ planner หรือทำธุรกิจอย่างอื่นนะคะถ้าใช้ planner ได้ยิ่งดีมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะใช้ชีวิตประจำวันไม่ว่าจะทำธุรกิจอื่นๆนะคะการใช้ planner เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆถ้าใครใช้นะคะ planner นี่แหละเป็นการที่กำหนดนะกำหนดชีวิตเรานะคะกำหนดในเรื่องการทำงานของเรานะคะกำหนดทุกอย่างได้ดีมากๆเลยนะคะจะได้ไม่เดินทางแบบสเปะสปะนะคะการเดินทางการทำธุรกิจนะคะต่างๆนะคะการนัดหมายนะคะ planner นี่คือการที่ เตือนความจำสมองเนาะแล้วมีอีกอย่างหนึ่งก็คือชิคแคนเช่นะคะ <laughs> แต่อีกอย่างหนึ่งนะคะคือการลงเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะก็คือการใช้ planner การใช้ planner นี่คือการที่ทำให้เรานะคะมีความจำนะจำโอ้โหวันนี้นะนัดเจอใครนะเดี๋ยวเช้ามานะคะเราจำไม่ได้ว่าจะนัดใครดีนะคะนี่คือความสำคัญของการใช้ planner ในการทำธุรกิจ Amway นะคะ planner นะคะคือเครื่องมือนะคะที่ช่วยจัดระเบียบนะชีวิตของเรานะคะและช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายได้นะช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้นะคะ planner เนี่ยคือเป็นตัวกำหนดทิศทางจริงๆนะคะ วันนี้คือการที่เราจะทำอะไรสักอย่างนะแน่นอนการที่เราจะกลับบ้านนะคะการที่เราจะกลับบ้านต่างจังหวัดเรายังมีเป้าหมายนะคะเรายังมีเป้าหมายเรื่องการเดินทางนะคะ ว่าเราจะแวะปั๊มไหนนะเราจะแวะกินข้าวที่ไหน ตรงไหนมีร้านอาหารที่อร่อยนะแล้วเราจะใช้เวลาเดินทางถึงบ้านเนี่ยกี่ชั่วโมงนะคะทุกอย่างเรามีกำหนดเป้าหมายเลยนะคะการทำธุรกิจ Amway หรือทุกอย่างนะคะเราก็ต้องมีกำหนดเป้าหมายเหมือนกันนะคะเป็นการที่ชัดเจนนะคะเป็นการที่ชัดเจนกับใจเรานะคะกับตัวเรานะคะวันนี้คือการที่เราใช้ planner เนี่ยดีมากๆคุ้มมากๆเลยนะคะการที่ใช้ planner เนี่ยเปียวบอกเลยว่าจะจัดระเบียบ ตัวเองได้ดีมากๆอยากที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะแล้วจะทึ่งว่าเฮ้ยตัวเองทำไม ทำงานได้ขนาดนี้ทำไมได้เอ้ยทำไมแบบว่าเอ้ยเราจำได้อย่างนี้นะคะเนาะ ทีนี้นะคะการใช้ planner ก็คือเราจะต้องเขียนนะคะเขียนในรูปแบบไหนเขียนก่อนที่จะทำงาน นะคะเขียนก่อนที่จะทำงานนะคะการวางแผนงานนะคะการวางแผนงานเขียนก่อนที่จะทำงานว่าการที่งานที่เราจะทำเนี่ยในใจเราอ่ะต้องมีอยู่แล้วนะคะในความคิดเราต้องมีอยู่แล้วคิดอะไรเราก็เขียนนะคะวางแผนอะไรเราก็เขียนนะคะเขียนลงไปนะคะเราจะได้จำได้นะคะหลังจากที่เขียนนะแล้วลงมือนะลงมือทำไปแล้วนะคะเราต้องเก็บบันทึกนะเก็บบันทึกและเพื่อเป็น tracking นะคะตรงนี้แหละค่ะเป็นลายลักษณ์อักษรของเราไปเลยนะคะของแต่ละคนนะคะไปทำด้วยตัวเองได้เลยนะคะตรงนี้อันนี้คือเปียวก็มาแบ่งปันในเรื่องแบบอย่างที่การใช้ planner ทุกๆวันนะคะการที่ใช้ planner ทุกๆวันน่ะจะมีความหมายดีมากๆนะคะทีนี้ประโยชน์ของการที่ใช้ planner นะคะถ้าเราเปรียบนะเปรียบเทียบก็คือการวางแผนนะคะ หรือการใช้ planner นะเป็นเปรียบเสมือนน่ะกำหนดตัวทิศทางเรากำหนดตัวเรานะคะ เป็นเหมือนแบบว่าร่างกายมนุษย์คนเรานะคะคนเรานะคะก็ต้องมีทิศทางนะคะการวางแผนก็เปรียบเทียบเสมือนนะสมองนะสมองที่สองของเรานะคะสมองแรกของเราก็คือตัวเราเราก็มีความคิดนะคิดอะไรนะคะแล้วเราก็เขียนลงไป เขียนลงไปใน planner เลยนะคะวันนี้คือความฝันนะเราอยากคุยนะความฝันของเรานะคะไม่มีข้อจำกัดนะคะฝันของเรานะคะเราเขียนอะไรลงไปก็ได้นะคะคือความฝันนะไม่มีการที่ว่าไม่ได้บล็อกตัวเองนะคะอยากได้อะไรเราก็เขียนอยากคิดอะไรใดก็เขียนอยากมีเงินอยากมีรถอยากมีเขียนไปเลยนะคะลง planner แล้วเราจะใช้เวลาเท่าไหร่ทำเท่าไหร่เขียนไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเลยมันมีความสำคัญมากๆกับการที่ planner คือสมองที่สองของเราเพื่อให้เราจดจำนะจดจำในสิ่งที่เราต้องการนะคะบางครั้งนะคะเราอาจจะลืมนะคะบางครั้งเราอาจจะลืมแต่เมื่อไหร่ที่เรามาดูนะคะเราจะคิดได้ว่าอ๋อ เราเคยคิดแบบนี้เราเคยฝันแบบนี้นะคะ planner หรือทุกอย่างนะคะเราต้องเขียนเขียนเขียนให้เห็นแล้วมองบ่อยๆนะคะแล้วเปิดดูทุกวันนะคะการทำงานทุกอย่างนะคะถ้าจะให้มีประสิทธิภาพนะคือการลง planner ถ้าลง planner แล้วเรามาเปิดดูนะเราจะเห็นทุกวันวันนี้นะคะถ้าเรามี planner เราจะมี commitment กับตัวเอง เราจะเห็นเลยว่าการที่เราลง planner ถ้าเราไม่ลงนะคะเราจะไม่รู้นะเราจะไม่รู้ว่าสิ่งที่เราอ่ะเลยเวลาไว้อ่ะเกินเวลาน่ะเราไปเสียเวลาอะไรบ้างนะคะอีเหนื่อยเฉยแฉะอะไรบ้างแต่ถ้าเราลงเวลานะคะว่าเวลาเนี้ยเราต้องทำนี้ตื่นมาทำอะไรนะหลังข้าวก่อนนอนทำอะไรเราจะรู้ได้เลยนะคะ วันนี้ planner เป็นตัวกำหนดตัวเรา planner คือเจ้านายเรานะ planner เป็นตัวกำหนดทิศทางเราชีวิตเราจะดีวันนี้นะชีวิตเราอ่ะอีก2 ปีข้างหน้าจะดี อยู่ที่ลง planner เลยนะคะ planner คือกำหนดทิศทางเรา planner คือเจ้านายเรานะคะวันนี้คือไม่มีใครบังคับเราได้นะคะนอกจากตัวเราเองนะคะเพราะถ้าเรานะคะเพราะฉะนั้นนะคะมันเลยสำคัญมากๆเพราะถ้าสมองไม่ทำงานส่วนอื่นร่างกายก็ไม่ทำงานเช่นกันนะคะ ก็จะได้ทำงานไม่ได้นะคะทีนี้ข้อที่หนึ่งก็คือช่วยวางแผนในสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวันนะคะ ช่วยวางแผนงานนะคะวางแผนงานต่างๆในสิ่งที่เราต้องทำแต่ละวันนะคะอย่างที่สองก็คือเพิ่มในเรื่องอะไรเพิ่มในเรื่องทักษะ นะคะเพิ่มในเรื่องทักษะป้องกันการลืมนะคะช่วยให้จดช่วยให้จำนะคะป้องกันลืมสิ่งต่างๆสิ่งที่เรานัดหมายสิ่งที่เราพูดคุยนะคะ คือบางครั้งนะเปียวรู้สึกว่า เปียวการใช้ planner นะเวลานัดใครนัดเป้าหมายหรือนัดอะไรเนี่ยนัด prospect นัดลูกค้านะเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราอ่ะจำแม่นจัง ทำไมเราอ่ะจำแม่นจังแต่จริงๆแล้วไม่ใช่หรอกค่ะคือการลงไว้ใน planner เป็นการที่เราอ่ะให้แม่นนี่คือสิ่งหนึ่งนะคะที่ลูกค้าอ่ะเขาประทับใจเราประทับใจเราตรงนี้แหละมันเป็นการที่ถ้าเราไม่มี planner นะคะเราจะจำไม่ได้เลยนะคะ บางทีอ่ะ เมื่อสมัยก่อนนะในการทำงานนะจะใช้วิธีจำแล้วก็ไม่ลง planner นะคะแต่จริงๆแล้วนะคะความจำของเรานะคะเมื่อมีสิ่งอื่นมากระทบนะก็ลืมนะก็ลืมได้นะคะ แต่ตรงนี้ถ้าเราลง planner นะไม่ลืมแน่นอน planner นี่คือเปียวบอกเลยว่าวางไว้ที่โต๊ะทำงาน วางไว้ที่โต๊ะทำงานหน้าโน้ตบุ๊กเลยเวลาเรามานั่งโน้ตบุ๊กเวลาเรามานั่งคอมเนี่ยทุกวันนี้ทำออนไลน์เนาะพอเราเปิดน่ะเราจะเห็นได้เลยนะคะเราจะเห็นได้เลยว่าเอ้ยวันนี้เรามีอะไรบ้างนะคะนะแล้วลดความเครียดเห็นภาพรวมสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะไม่ต้องคิดนะใช้ทบทวนประสบการณ์ในเนื้องานแต่ละวันนะคะคือพอสิ้นเดือนนะคะคือ เดียวเนี่ยทำงานนะคะทำงานก็คือแต่ละวัน เราลงอะไรบ้าง เชื่อเหอะว่าการสะสมเนื้องานแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยพอสิ้นเดือนมานะเราจะเห็นผลลัพธ์นะคะเราจะเห็นผลลัพธ์แต่ขอให้เรามี small win มี small win แต่ละวันทำงานแต่ละวันนะคะพอสิ้นเดือนมาล่ะเราจะเห็นเลยว่าเนื้องานของเราที่ทำน่ะมีเนื้องานอะไรบ้างที่เป็นประโยชน์มากที่สุดตรงนี้จะเห็นเป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจนมากๆนะคะเนาะปรับเปลี่ยนการทำงานเพื่อมีทิศทาง ให้ดีมากขึ้นนะคะ เนาะแล้วลงเรื่องอะไรลงในเรื่องโปรโมชั่นของเดือนเดือนนั้นนะคะเดือนเดือนนี้นะคะลงโปรโมชั่นเสร็จนะคะเราก็เอารายชื่อใส่ไปด้วยนะคะ LX นะอย่าง LX ที่จะออกนี่นะคะLX ที่จะออกมาใหม่เนี่ยมีชื่อใครบ้างลูกค้าใครบ้างนะคะใส่ลงชื่อเขียนลงโปรโมชั่นแล้วก็เอารายชื่อใส่ไป เนาะรายชื่อผู้ คนที่สนใจนะคะผู้มุ่งหวัง prospect นะลงใน planner นะคะตรงนี้นะคะทำสองอย่างนะคะทีนี้เริ่มต้นง่ายๆนะคะเปียวอยากบอกว่าวันนี้นะคะการที่เราเริ่มต้นธุรกิจนะคะการใช้ planner น่ะเราต้องรู้เรื่องการตารางนะคะ การตารางของ center นะคะมีอะไรบ้างอย่างน้อยๆนะคะเราจะได้แม่น ในเรื่องการเรียนรู้ก่อนนะคะแม่นในเรื่องการเรียนรู้เริ่มต้นง่ายๆเลยนะคะวันนี้ก็คือเปียวเอามาให้ดูแค่นี้นะคะเพราะเป็นการเริ่มต้นของธุรกิจ MV นะคะ ก็คือวันจันทร์น่ะมีเรื่องอะไรบ้างวันจันทร์น่ะมีเรื่องผ่าแผนนะคะ แล้ววันอังคารเนี่ยมีประชุมนะทุกวันอังคารนะคะ เอาจำนี้แล้วกันทุกวันจันทร์นะคะจะมีเรื่องผ่าแผนนะคะทุกวันอังคารนะคะถ้าไม่ตรงกับ8เพชรนะคะก็จะมี center ของเรานะคะแล้วทุกวันพุธก็จะมีทีมวัยรุ่นนะคะ แล้วทุกวันนี้ก็คือถ้าเป็นวันพฤหัสก็จะมีคอร์ส 0-9% นะคะ ตรงนี้พฤหัสวันศุกร์ก็มี center นะคะวันเสาร์ก็มีปฐมนิเทศนะคะแล้ววันอาทิตย์ก็มีคอร์ส 0-9% ตรงนี้แหละค่ะขอให้เราจำไว้นะจำไว้เสร็จเราจะรู้เลยว่า พอถึงเวลาใกล้ถึงเวลานะคะเราก็ดูลิงก์ซูมแล้วเราจะได้เข้ามาอันนี้เป็นการที่เราตรงนี้คือการที่ ตารางประชุมของ center นะคะของ center ขอให้เรารู้ไว้ว่าแต่ละวันนะคะมีอะไรบ้างอันนี้ที่เปียวทำให้ดูนะคะอย่างที่สองนะอย่างที่สองวันนี้นะคะถ้าเราที่ตัดสินใจทำธุรกิจ MV หรือเข้ามาดูธุรกิจ MV เบื้องต้นนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะแต่อันนี้คือเปียวอ่ะจะคุยในรูปแบบที่คนที่อยากสำเร็จในธุรกิจ MV นะคะอยากสำเร็จในธุรกิจ MV แล้วอยาก move ขึ้นนะคะในกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้หรือถ้าเรายังเข้ามาดู MV นะคะเรามาเข้ามาดู MV ก่อนอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรามีวินัยเรื่องนี้นะคะเปียวบอกเลยว่า เราจะค้นพบตัวเองเราจะค้นพบตัวเองว่าเฮ้ยทำไมเราอ่ะรู้สึกแบบ มีความรู้มากขึ้นนะคะ ลอง small win เรื่องนี้ก็ได้ลอง small win เรื่องเล็กๆพวกนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ให้เราติ๊กนะ ติ๊กในเรื่องอะไรบ้างวันนี้ค่ะเราใช้สินค้าอะไรนะใช้สินค้าอะไรประทับใจยังไงบ้างลองติ๊กดูก็ได้นะคะแล้วโทรนัดหมายลองโทรนัดหมายลองโทรคุยกับคนอย่างนี้นะคะลองทำดูแต่จริงๆแล้วนะคะการที่เริ่มต้นใหม่ๆเราไม่จำเป็นนะคะที่จะทำทุกข้อก็ได้นะคะ แต่ตรงนี้คือที่เอามาให้ดูนะคือ เปียวอ่ะลองบังคับตัวเองดูนะคะลองบังคับตัวเองดูนะใช้กับตัวเองดูนะคะตรงนี้คือถ้าเปียวคิดว่าถ้าเราทำตรงนี้ได้นะคะเราจะมีเรื่อง small win ที่การที่บังคับตัวเองนะคะอย่างเริ่มต้นนะคะเราอ่ะใช้สินค้าอย่างที่สองก็คือโทรนัดหมายนะคะโทรนัดหมายโทรคุยนะคะโทรคุยกับคนใหม่ๆโทรคุยกับใครก็ได้เพื่อให้เรานะคะกล้าโทรนะกล้าพูดกล้าคุยนะโทรคุยกับใครก็ได้นะคะนะเพื่อรู้จักอย่างที่สามก็คือรู้จักคนเพิ่มนะคะรู้จักคนเพิ่มนะรู้จักคนใหม่ๆเพิ่มอย่างนี้นะคะทำความรู้จักเอ้ยวันนี้เรารู้จักใครเพิ่มขึ้นบ้างจากคนที่เราเคยรู้จักนะคะ ตรงนี้นะคะแล้วก็มีหลายๆอย่างนะคะอ้าวตรงนี้นะคะเดี๋ยวเปรียวข้ามๆไปกันแล้วกันในเรื่องการฟังลิงก์ กับอ่านหนังสือเนี่ยเปียวอยากแนะนำมากเลยนะคะถ้าเราฟังลิงก์กับอ่านหนังสือสองเรื่องนี้ได้นะคะเชื่อเหอะว่าความรู้เราจะเยอะมากนะคะ เรียนรู้ใน center ในทีมเราก็เรียนรู้นะคะแต่พอมาอ่านหนังสือกับฟังลิงก์แล้วนะคะเราจะมีความรู้เยอะมากๆนะคะแล้วทำให้เราล่ะมองเห็นทิศทางความสำเร็จในธุรกิจ Amway น่ะเพิ่มขึ้นนะแล้วง่ายมากขึ้นนะแล้วความคิดของเราอ่ะจะเปลี่ยนในรูปแบบที่รู้สึกว่าเฮ้ย Amway อ่ะมัน แบบว่ามันเป็นไปได้นะคะหลังจากที่เปียวนะมีวินัยเรื่องการฟังลิงก์ทุกวันนะคะแล้วอ่านหนังสือทุกวันนะคะอ่านหนังสือของเปียวเนี่ยอ่านวันละ15หน้า อ่านทุกวันฟังลิงก์ทุกวันอ่ะรู้สึกว่าเอ้ยตัวเองนะคะไม่มีการที่แบบว่าเอ้ยทำไม คือรู้สึกว่าตัวเองนะคะ เป็นในรูปแบบที่การที่เรียนมานะเรียนจบแค่ชั้นป.6 ก็จริงนะคะ แต่มาได้มุมมองแนวคิดในหนังสือที่อ่านนะคะได้มุมมองได้แนวคิดคนรวยเขาคิดยังไงคนที่ประสบความสำเร็จน่ะเขามีมุมมองยังไงนะคะพออ่านหนังสือแล้วนะคะความทำให้เรามีความคิดบวก ฟังลิงก์ก็ทำให้เราเป็นคนที่คิดบวกนะคะคิดอะไรก็คิดในแง่บวกนะคะตรงนี้มันทำให้เอ้ยตรงนี้มันเป็นการที่เหมือนแบบว่า ทำให้เราได้มุมมองที่ดีนะคะ มันเป็นการที่ขัดเกลาไปในตัวนะคะขัดเกลาเราโดยที่ไม่รู้ตัวจริงๆนะคะ พอเราทำได้แบบนี้เสร็จนะโอ้โห เหมือนเราแบบเฮ้ยทำไมเราได้วิถีชีวิต ขนาดนี้โชคดีมากๆเลยที่เรามารู้จักธุรกิจ Amway ถ้าเราไม่ได้รู้จักธุรกิจ Amway นะคะเราจะไม่รู้วิธีเรื่องการที่ให้อาหารสมองตัวเองเลย เราจะไม่รู้วิธี ที่ดูแลตัวเองอ่ะให้แต่สิ่งดีๆตัวเองนะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเองนะคะตรงเนี้ยดีมากๆเลยนะคะก็การที่ แพลนเนอร์อันนี้นะคะ ถ้าใครอยากเอาไปใช้ก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะ เอาแค่ไหนก็แค่นั้นก็ได้นะคะ ทั้งหมดก็คือเปียวแบ่งปันนะคะ ในเรื่องการใช้แพลนเนอร์เริ่มต้นง่ายๆค่ะ ไม่มีอะไรมากธุรกิจแอมเวย์ไม่มีอะไรมากค่ะเริ่มต้นง่ายๆคืออ่านหนังสือฟังลิงก์นะคะ แล้วก็มีการที่โปรโมชั่นโทรนัดหมายนะคะ ตรงนี้ก็คือการเริ่มต้นง่ายๆนะคะ ลองทำนะคะ ลองฝึกนะ ลอง small win ดูก่อนนะคะ วันนี้นะคะ งานธุรกิจแอมเวย์เนี่ยก็เป็นงานใหม่นะงานใหม่สำหรับเราทุกอย่างก็เริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นใหม่นะคะ วันนี้ถ้าเราใส่ใจตั้งใจนะคะเปียวบอกว่านะทุกคนนะคะสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ วันนี้ก็คือการที่วันนี้ <laughs> มาแบ่งปันนะคะ หน้านี้ก็หน้าสุดท้ายนะคะเปียวก็ขอแบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอคืนรายการนี้ให้กับคุณหนึ่งพลดอนได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ยอดเลยพี่เปียวสุดยอดสุดยอดปรบมือเลยนะครับพี่เปียวเลยครับสุดยอดครับสุดยอด อ้าวทำไมเสียง